อ่านไม่ออกจะดูทำไมนานขนาดนั้น เราพยายามฝึกเจ้าและจัดระเบียบทุกอย่างจนเข้าที่เข้าทาง ทำตัวให้มันดีๆ อย่าทำให้เราต้องผิดหวัง นี่เป็นครั้งแรกเลยที่นายน้อยเอียนจะได้พบปะกับนางชั้นสูง หวังว่านายน้อยจะผ่านมันไปได้ด้วยดี ปี 1100 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ของจักรพรรดิแบบนี้ข้าไม่ค่อยคุ้นเคย ที่สำคัญใบหน้าที่สะท้อนอยู่ในกระจกข้าก็ไม่รู้จัก ต้องเป็นเพราะเวทมนต์กาลอวกาศต้องห้ามของนำแน่ นี่มันอะไรกัน หลังจากอดอาหารอยู่ในคุกเป็นเวลานาน ดูเหมือนมารยาทบนโต๊ะอาหารของข้าจะลดน้อยลงซะแล้ว มารยาทในการรับประทานอาหารของเจ้าช่างน่าชื่นชมจริงๆนายน้อยเอียน หากท่านพูดเช่นนั้น หมายความว่าทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น ข้าหวังว่าท่านจะช่วยพูดคุยกับท่านจักรพรรดิแทนเรานะขอรับ แน่นอนท่านเขา ในทุกวันนี้การเรียนปรัชญานั้นช่างเดือดดาล เจ้าคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างหรือนายน้อยเอียน จริงสิ ข้าควรถามนายน้อยเชลก่อน เนื่องจากเขาเป็นลูกชายคนโตของตระกูลนี้ นายน้อยเชล เจ้าชอบนักปรัชญาคนไหนมากที่สุดงั้นหรือ นักปรัชญาที่ข้าชอบ เขาคือ ดูเหมือนว่าเขากำลังทดสอบดูมาตรฐานการศึกษาของตระกูลนี้อยู่สินะ โดยส่วนตัวแล้วข้าชอบฟิลิน โอ้ เจ้ากำลังอ่านฟิลินอยู่งั้นหรือ ขอรับ หากท่านศึกษาอุดมการณ์มนุษยนิยมของเขา ท่านจะต้องเปลี่ยนแนวคิดเรื่องเส้นทางของราชาในอุดมคติอย่างแน่นอน นั่นเป็นปรัชญาที่ยากจะได้ศึกษายิ่งนัก ข้าไม่นึกเลยว่าตระกูลเขาจะให้การศึกษาที่สูงขนาดนี้ พูดแบบนั้นออกจะแรงไปหน่อยนะครับ เนื่องจากเขาเป็นชายที่ฉลาดมาก ไม่ใช่แค่จักรพรรดิเท่านั้น แม้แต่อานารยชนในภาคตะวันออกก็คงจะยินดีต้อนรับเขาอยู่เสมอ แม้แต่อานารยชนในภาคตะวันออกก็คงจะยินดีต้อนรับข้าอยู่เสมอ อานารยชนในภาคตะวันออก หรือน่าจะเป็นกลุ่มนักรบแห่งสวรรค์ มีเพียงพื้นที่เดียวบนชายแดนที่ดินแดนของจักรวรรดิตัดกับกลุ่มนักรบแห่งสวรรค์ เพราะงั้นสถานที่แห่งนั้นคงจะเป็นอาณาเขตของแบล็กในอดีตตระกูลแบล็กได้ลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพกับกลุ่มนักรบแห่งสวรรค์ เยียนสำหรับสนธิสัญญาสันติภาพนั้นคือส่งเด็กหนึ่งคนที่เป็นลูกชายของดาก้าให้ไปอยู่ในชนเผ่านักรบและเด็กคนนั้นคือเยียนพ่อเชื่อว่าเจ้าจะกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพของเราได้ ส่วนเรื่องสถานะของเขาที่อยู่ในตระกูลขุนนางนั้นแทบไม่ต่างไปจากหุ่นเชิดที่คอยทำตามคำสั่ง ครับท่านพ่อ เจ้ากล้าดียังไงถึงทำให้ข้าขายหน้า แค่ได้ลงนามในสนธิสัญญาเจ้าคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่นักเหรอฮะ หากข้าไม่ได้รับการพิจารณาว่าเป็นขุนนางหรือเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลแบล็ก เจ้าจะถูกส่งไปยังดินแดนอานารยชนแทน เจ้าเอาแบบนั้นไหมล่ะ เจ้าว่าไงนะ เป็นแค่พวกต่ำต้อยแท้ๆ กล้าดียังไงมาพูดจาสามอ่าวกับข้าแบบนี้ กลับไปอยู่กับแม่โสโครกของเจ้าเลยไป กลับไปใช้ชีวิตกับพวกขยะป่าเถื่อนที่เจ้าเคยเป็นซะ เฮ้ย ไอเด็กอวดดี แม้เจ้ายังเด็ก เจ้าก็ควรตระหนักถึงคำพูดของเจ้าเอาไว้บ้าง เหวอ เกิดมามีลิ้นให้พูดก็ถือว่าเป็นบุญอันใหญ่หลวงของเจ้าแล้ว หัดระวังคำพูดของตัวเองเอาไว้บ้าง เดี๋ยวจะโดนตัดลิ้นทิ้งเอา เออ อย่าเข้ามานะ นายน้อยทั้งสองทำอะไรอยู่เหรอ ฮะ ลอร์ดโมลิน มีอะไรเหรือครับ เชล นี่มันเกิดอะไรขึ้น นะนี่มัน พี่ชาย ข้าบอกแล้วว่าให้ระวังแจกันหล่น เอาละลุกขึ้นมาได้แล้ว พี่ชาย ได้โปรด ฮันนา พาเอียนไปล้างมือเดี๋ยวนี้ ค่ะ นายท่าน นายน้อยเอียนคะ ทางนี้ค่ะ เชล ทำไมลูกถึงทำตัวเงอะงะแบบนี้ เป็นห้องที่มืดมนจริงๆ นายน้อยเอียนคะ หืม วันนี้ท่านมีจดหมายที่จะส่งถึงคุณแม่หรือเปล่าคะ จดหมายอะไรอ่ะ ก็ปกติท่านมักจะร้องไห้ขอให้ฉันเอาจดหมายไปส่งให้ เพราะท่านออกไปข้างนอกไม่ได้ ดูเหมือนเจ้าของร่างนี้จะน่าสมเพช ออกไปไหนก็ไม่ได้สินะ ต่อไปนี้ข้าจะไม่ร้องไห้อีกแล้ว เพราะงั้นไม่ต้องกังวล แล้วค่าจ้างของฉันล่ะ ค่าจ้างเหรอ ฉันมีพี่น้องอยู่5 คน พวกเราจะมีของกินก็ต่อเมื่อนายน้อยให้อาหารแก่พวกเราเท่านั้น ได้โปรดสงสารเราด้วย ข้าต้องเป็นคนให้อาหารแก่เจ้างั้นเหรอ อย่างน้อยก็ขอแค่วันนี้ค่ะ ได้โปรด ไม่เป็นไร แต่ข้ามีเงื่อนไขอยู่ หากข้าต้องการความช่วยเหลือ เจ้าช่วยข้าด้วยนะ แน่นอนค่ะ ได้โปรดบอกฉันได้ทุกครั้งที่ท่านต้องการ ขอบคุณมากนะคะ นายน้อยเอียน ฉันจะรอคำสั่งจากนายท่านนะคะ เฮ้อ ปวดหัวจริงๆเลย เวทมนต์แห่งกาลอวกาศควรจะนำคนหนึ่งกลับไปยังสถานที่ที่เคยอยู่ แต่ทำไมข้าถึงถูกส่งกลับมายังอดีตอันไกลโพ้น และยังห่างไกลจากที่ที่ข้าเคยอยู่ด้วย มิหนำซ้ำยังเป็นร่างกายของคนอื่นอีก ทำไมกันนะ หากข้าอยากได้คำตอบจริงๆ แล้วก็มีสถานที่แห่งหนึ่งที่นำเคยพูดถึง กระทรวงเวทมนต์ของพระราชวังจักรวรรดิ ข้าต้องไปที่นั่น เพื่อค้นหาความจริงของเรื่องนี้